แกะสิลูกลองสิคะ ลองแกะสิ เออแกะให้คุณย่า ค่อยๆปอก ปอกให้ดีก่อนดิตั้งใจหน่อย เออ ปอกสิคะ เก่งมาก ค่อยๆทำลูกไหนค่อยๆทำแม่ช่วยนิดนึงแม่ แม่ช่วยนิดนึงช่วยเอาเปลือกออกนิดนึงให้เขารู้
อืมทำนี้
เก่งมากค่ะ
ทำนี้ค่ะ
เออ ทำยังไงทำยังไง
ทำนี้ ทำนี้
เออ อ่ะอ่ะ กินขนมเปี๊ยะไหม ขนมเปี๊ยะอ่ะคุณย่าให้คุณย่าคุณย่าให้วิจิทำต่อใช่คะ อ่ะวิจิทำต่อได้ลูก
ว่า ไม่เอา
ไม่เอาละ
อืม
<laughs> ต้องทำยังไงคะ ไหน วิจิทำยังไงคะ วิจิขา นี่
จ้าจ้าจ้า จ้าอ๋อสกปรก
อ่ะ